ผมไปกับผู้จัดการ สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่รายการผมไปกับผู้จัดการสำหรับ อี พี นี้มีความพิเศษค่อนข้างมากๆเลยเนื่องจากผมไปกับผู้จัดการไปเที่ยวกันน่าอยากรู้ว่าเป็นยังไงใช่ไหมสำหรับในการเที่ยวครั้งนี้นะผมไปเยือนเกาะหมากเป็นการจัดทริปที่ค่อนข้างสบายเนื่องจากปั้นพี่ไปพี่บาสไม่ได้ทำอะไรเลยก็คือคนจัดแผนทั้งหมดก็คือให้ผู้จัดการคนนี้นะครับผมคุณอุ้ยดีนะครับเป็นคนวางแผนทั้งหมดว่าจะไปไหนทำอะไรแล้วก็ activity ในแต่ละวันว่าจะทำอะไรกันแล้วก็กินอะไรกันก็คือต้องยกความดีความชอบให้กับคุณอุ้ยดีเลยนะครับผมซึ่งการเที่ยวครั้งนี้เป็นครั้งแรกของทริป Deep End Entertainment เหมือนเป็นแบบ First Outing ได้เลยก็ได้นะครับก็สนุกมากเริ่มจากวันแรกก่อนเลยหาเสื้อผ้าแบบแทบจะไม่ทันได้นอนประมาณตีหนึ่งหรือตีสองนี่แหละซึ่งคุณอุ้ยจะต้องมารับปั้นก่อนที่คอนโดปั้นเป็นบุคคลรายแรกที่คุณอุ้ยจะต้องมารับนะครับพอไปรับคุณปั้นเสร็จใช่ไหมพี่อุ้ยก็ต้องไปรับพี่สไปซ์รับพี่สไปซ์เสร็จก็คือต้องไปรับพี่บาร์ที่สมุทรปราการไกลมากเช้ามาก
พี่บาร์พี่อุ้ยทำอะไร พี่อุ้ยทำอะไร กูถามพี่อุ้ยทำอะไร
อะไรอะ
อ่ะอุ้ยพูดอะไรเข้ารายการนิดนึง
ไปค่ะ
โอ้ย
ไปกันเลย
ไปกันเลย
ช่วงนี้นะคะแดดก็เริ่มออกแล้ว ส่วนเราก็ถึงที่ถึงเท่าไหร่นะอุ้ยชลบุรีถึงยังอ่ะ เออประมาณนั้นนะคะหลับเหรอ ไหนไหนแบบมีอะไรมาโชว์นะ
จัง มันคือผ้าคัน
หนูเอาผ้าแบบคนนุ่ง
ไม่ใช่มันคือผ้าอ้อมตั้งแต่ตั้งเกิดมันแบบ
หรอ
มันผ้าอ้อมแบบแบบว่ามันมาอยู่มากับน้องอึของปันตั้งแต่เกิด
ซักเดือนละครั้ง
ปี
เดือนละครั้งมันจะเกินไปเนาะ
ใช่เลยราคามันเกินไปแล้วเนี่ยปีละครั้ง
ต้องปีละครั้งเนาะ เดี๋ยวกลิ่นมันจะแบบหาย
ไม่จริงทุกคนมาซักซักได้เรื่อยๆซักพร้อมผ้าขนหนูซึ่งว่ามีเคล็ดลับเพื่อทำไมมันถึงชื่อผ้าคันใช่ไหมเพราะว่าเราต้องซักให้มันแห้งมากๆแล้วก็ตากแดดจัดๆแล้วขนตรงนี้มันจะแข็งมากเลยมันจะแบบ
เพราะ
อย่างเงี้ย
ที่เธอมีสิวเพราะอย่างนี้แน่เลยอะ
ไม่จริงคุณหมอครับคุณหมออย่าโทษอย่าโทษผ้าคันคุณหมอจะโทษอะไรก็ได้จะโทษผมกินนมว่าโทษผมนอนดึกโทษเครื่องสำอางโทษครีมโทษได้หมดแต่ว่าห้ามโทษผ้าคัน
เออ
อ่านั่งรถกันไปเรื่อยๆเปิดวาร์ปปั้นกับพี่ไปเปิดวาร์ปปอกไปเลยสองคนนี้ก็คือเป็นบุคลากรคุณภาพอย่างสูงสุดเพราะว่านั่งหลังนั่งหน้าต้องมีสองปอคือประโยชน์กับประสิทธิภาพซึ่งปั้นกับพี่ไปอ่ะค่อนข้างต่ำก็เลยให้พี่บาสกับพี่อุ้ยจัดการกันเลยแล้วก็คือปั้นกับพี่ไปก็ปอกกันอยู่ข้างหลังเลยละ
อุ้ยเนาะ
อุ้ยพี่บาส
พี่บาสหลับยัง
ยังไม่ลาเลย
ยังครับ
ไหนไหนลองแนะนำตัวกับแฟนๆสิว่าเราชื่ออะไร สวัสดีครับก่อน
แน่พี่บาส
พี่บาสแนะนำตัวเร็ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
บาร์บี้ขยี้หัวใจครับ
สวัสดีครับผมชื่อบาร์บี้ขยี้หัวใจอะไรเร็ว
บอกเลยว่า เดี๋ยวพี่บาสเริ่มเลย
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
ผมชื่ออะไรครับ
พูดไปเถอะเดี๋ยวเขาก็ตัดออกเขาเขาไม่อยู่ในคลิปหรอก
สวัสดีครับ ชื่อบาสครับ
ตอนนี้เก้าโมงสิบเอ็ดนาทีนะคะ อัปเดตก็คือเราถึงที่ตราดเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า เออเรายังต้องนั่งเรือข้ามไปอีก แต่ตอนนี้กำลังหาอะไรกินกันอยู่นะฮะ
เรื่องหากินนะคือเดี๋ยวเราจะไปขุดหน่อไม้นะครับเพราะข้างๆไปปั๊ม
บาสเราจะกินอะไรดี
หน่อไม้ก็ได้
เรามา
เปิดมาอีกทีก็คือประมาณเก้าโมงได้ถ้าจำจำเวลาพี่ประมาณเก้าโมงกับสิบโมงแวะกินข้าวอีกหนึ่งรอบเป็นร้านอาหารที่ เผ็ดสั่งแบบเผ็ดน้อยแต่ว่าเผ็ดเผ็ดเผ็ดมากๆเผ็ดจนแบบทุกคนแบบไม่สามารถกินได้กินแบบกินข้าวคำน้ำคำข้าวคำน้ำคำเนี่ย
เรามากินข้าวกันสักนิดนึง เธอทำไมนะ เธอมีมารยาทเหรอ
ต้องถอดรองเท้าไหมอ่ะ ตรงนั้นอีก
ไม่ต้องละกันเนาะ โอเค ทำอะไรอยู่นี้ อัปเดตสิบาส
สวัสดีครับ
มึงสวัสดีไปแล้ว อัปเดตสิตอนนี้กำลังต้องทำอะไร
กำลังรอข้าวอยู่ครับ
น้องบาสตอนนี้เราถึงไหนแล้วเนี่ย
ที่เดิมครับ กรุงเทพ
ฉันไม่อยากคุยกับเด็กคนนี้แล้วว่า ออกจากสังกัดกันไหมไม่ถึงพี่อะออกเอง แล้วเธอก็ดูแลตัวเองกันต่อไป
สองคนอะ
สองคนดูแลกันพี่น้องได้ไหมแบบเออถ้าแบบพี่ออกไปแล้ว พี่ดูแลน้องน้องดูแลพี่
ไม่ได้หรอก
ก็ได้
เฮ้ยพี่บอกได้
ไม่ได้ครับไม่มีใครจ่ายตังค์
พี่บาสไงแต่ดัง
เย้ถึงแล้วครับผมตอนนี้กำลังจะขึ้นเรือนะครับรอคิวขึ้นเรือ เราจะขึ้นเรือนั้น
ใช่เหรอ
ไม่รู้ใช่ไปก่อน
คืออะไรยังไง
ปวดปัสสาวะ
เราปวดปัสสาวะเราก็เลยต้องขับรถนะจ๊ะโหยแวนบอยสกายเกิลพาน้องปูนปั้นมาชิงช่องเรียบร้อยแล้ว
ห้าบาทห้าบาท
เดี๋ยวรอบนี้พี่ขับเอง
ได้เลยคือเขาขาว ดูสีเสื้อสีรถเขาดิเขาเขาเขาจ้าบอ่ะเอ๊และเราก็ขึ้นเรือกันแล้วนะครับกำลังมุ่งหน้าไปอยู่เกาะหมากกำลังมุ่งหน้าไปอยู่เกาะหมากครับผมใช้เวลาเดินทางหมดหนึ่งชั่วโมง
พูดดัง
อ่า อันยอง
ๆใกล้ถึงแล้ว
เย่ใช่ใกล้ถึงแล้วคือเมื่อกี้เนี้ย ทุกคนหลับหมดเลย
ใช่
ทั้งลำ
ทั้งลำ
ยกเว้นคนขับและปูนปั้น
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าสู่ที่พักแล้วแต่ว่าอยากให้ดูบรรยากาศตรงท่าเรือสักนิดหนึ่งนี
อยากโดดน้ำปะ แต่ว่าแต่ถ้าลงน้ำไม่เอาลงคนเดียวด้วยนะ
่
เออ
นี่สวยมาก
อยากให้
น้ำใสมาก
อยากกระโดด
เหนื่อยไหมพี่บาส
ไปรอ
พี่ไปหล่อเลยล่ะระหว่างพี่บาสกับพี่ไปใครหล่อกัน
ไป
ใครเป็นตุ๊ดระหว่างพี่บาสกับพี่ไป
ไปรอ
ที่
เออ
ทำไมไปรอจังครับ
พ่อให้มาครับ
ดีเขาให้มาเยอะด้วยเขาให้มาเยอะด้วยคนเนี้ย
ในที่สุดเราก็ถึงแล้วนะคะ รีสอร์ทของเราซึ่งนี่แค่ด้านหน้าและความน่ารักจุกปิก เดี๋ยวข้างในน่าจะสวยกว่านี้อีกมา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 กเลย ยังไงปูนปั้น
เนี่ยเดี๋ยวพี่ไปกับพี่อุ้ยต้องมานอนนวดตรงเนี้ย
เรามานวดตรงนี้ใช่ เรานวดตรงนี้หรอ
มันจะใช่เลยอ่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวไปดูกันนี่บรรยากาศข้างในตอนนี้นะนี่สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะเย้ ถึงแล้วจ้า เอาละค่ะเดี๋ยวเรากำลังจะไปเข้าที่พักนะคะ ไปแล้วจ้า นี่บ้านเรา บ้านเดี่ยวหลังใหญ่เลย ใครอยู่ใต้นี้ ให้ดูแค่เท้าค่ะ หนึ่งบาสสองธนวัฒน์สามศพธนวัฒน์ สี่ศพบาส ตอบค่ะตอบค่ะตอบ
คุณ
ไปเฉลยกัน
ทารัง
บาสบาสโอเคไหมอ่ะ
มึงหนักป่ะวะ
กูหนักร้อย
ไม่มึงไม่ใช่ตอนนี้มึง
สี่
นะ
หนักไหม
แต่ละคนฮะดูแต่ละคน
เฉยๆเลย
ใช่ป่ะว่ากูอะเก่งตูดของมึงอยู่ อะไรนะ กูอะเก่งแล้ว
อันนี้เก่งแล้วนะเนี่ย แต่ฉันน่ะไม่เก่งเลย
มึง อีบ้านหูแดงเลยอีสัส
อุ้ยมันนวดหลังเลย
แล้วโลกนี้กูอยู่ตรงกลางค่ะ
เชื่อไหมว่าคนที่หนักที่สุดไม่ใช่ผม
ใช่ จะบอกว่าเราจะมาเริ่มทริปกันอย่างเป็นทางการเพราะว่าแต่งหน้าแต่งตัวแล้วก็สวยแล้วนะจ๊ะจากที่เรายมยมกันไปเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกัน
สวยหล่อไปหมด
Day one เริ่มค่ะ
เลิก
อยู่ที่ไหนทำอะไรจะไปทำอะไรคะ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในที่ที่จุดเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่ก็คือ ที่พักโคโค่เคฟนะคะแต่ว่าเราไม่ได้พักที่นี่เราก็เลยจะต้องมา
เสียค่าเข้า
เสียค่าเข้าเกาะสองร้อยบาทแต่ว่าค่าเข้าเนี่ยสามารถเอาไปแลก drink ได้
อ่า
เราจะเข้าไปดูกันเลยเป็น
ความดีงามของที่นี่คืออะไรยังไง
แลนด์มาร์คของเกาะหมาก มันจะเป็นบาร์ที่เหมือนแบบสะพานอะเชื่อมเข้าไปกลางทะเลเรา
เอ
ได้รับ feel แบบ sunset
เรียกได้ว่าแบบพาโลนามารับเต็มเต็ม
พาโลรามาคืออะไรเหรอ
พาโลพารา
พาโลเหมือนไหม
พาโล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 
ซึ่งบาร์นั้นอ่ะเราก็นั่งกันค่อนข้างนานเลยเหมือนเรา snap ภาพกันเราคุยกันอยู่ตรงนั้นพี่อุ้ยก็ว่ายน้ำด้วยไม่ไม่แน่ใจว่ามีฟุตหรือเปล่า เหมือนแบบ ทุกคนก็ทำ activity ของทุกคนไปพี่บาสก็ถ่ายรูปให้ป้านพี่บาสถ่ายรูปให้พี่อุ้ยแต่มีอยู่หนึ่งคนหนึ่งคนเท่านั้นที่ ไม่ได้ทำอะไรเลยก็คือพี่สไปร์ คือเขาอะไปถึงกับปั้นก่อนสองคนแรกใช่ปะ แล้วทีนี้ เขาคุยโทรศัพท์ เขาเหมือนมีงานติดต่อมาอะไรเงี้ยคือเขาคุยโทรศัพท์ตลอดเลยจนจนเลิกเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเหมือนแบบรูปที่ไปก็มีอยู่มีอยู่เท่านี้มีมีนิดเดียวมากๆเพราะว่าเขาต้องไปคุยธุระอะไรเงี้ยซึ่งหลังจากตรงนั้นเสร็จใช่ปะเราก็เดินซึ่งมันเหนื่อยจริงๆพอมันเดินกลับใช่ปะก็เดินเดินเดินต้องต้องกลับทางเดิมด้วยเพราะมีทางกลับทางเดียวอะไรเงี้ย
เอาล่ะ
และตอนนี้คุณกำลังอยู่ในรายการล่าท้าผี
เราอยู่เพลินนะอยู่จนถึงแบบดึกดื่น
มียาดมไหม
แสดงว่ามันสวยจริงแต่ว่าทางข้างหน้า
เนี่ย ยาดมมาเลย
ชันมาก เฮ้ยมึงชันจริง
เสียงหายใจที่ว่าเงียบอะเมื่อกี้ยังได้ยินอะ
ไอ้เหี้ย ว่ายน้ำเมื่อกี้กูก็ว่ายทวนขึ้น กูจะต้องมาเดินขึ้นทางเนินอีกเหรอ
อันนี้คืออาหารมื้อเย็นมื้อแรกของพวกเราค่ะ
ครับผมได้กินแล้ววันนี้คือทางโต๊ะเราสั่งเพียงข้าวสวยหนึ่งโถและ
อันนี้เหรอไอจานต่อมา
อันนี้คือปูนิ่มผัดอะไรวะ
ปูนิ่มทอดกระเทียมพริกไทยเออพี่บาสอันนี้เมนูพี่บาสอยากกินทำไมอยากกินเมนูนี้
กระเทียมพริกไทยสักอย่าง ใช่
อยากเป็นปูอะ ไม่รู้
เยี่ยม <laughs> แปลก
ความจริงเขาเป็นคนฮานะ
ทำไมอยากกินปูนิ่มอ๋ออยากเป็นปู
จะเป็นปู
อยากเป็นปู
ฉันอยากกินกุ้งผัดพริกขี้หนูเพราะว่าฉันอยากเป็นกุ้ง
กุ้ง
ยังไง
อันนี้คือมันคือแกงอะไรไม่รู้แต่มันเป็นแกงอะไรที่มันชอบ
แกงป่าเกาะหมาก
ก็มาอร่อยมาก
อืม
อร่อย
อืมไอเลิฟเด็กรักกะทิ
นั่นแหละเราเราก็จะได้เจอหมาหนึ่งตัวชื่อน้องมะพร้าวมากับมะพร้าวแก่ๆหนึ่งลูกน้องชื่อมะพร้าวแล้วน้องก็ข้ามมะพร้าวด้วยน้องน่ารักมากพี่ไปก็คือชอบมากรักหมาตัวนี้มากก็คือกินข้าวเสร็จไปก็ลงไปเล่นกับหมาแบบลงไปกอดกับหมาลงไปนั่งแบบนั่งพื้นนั่งพื้นที่แบบเปียกๆอ่ะทุกคนก็ทุกคนแบบปั้นพี่บาสพี่อุ้ยก็นั่งมองว่าแบบ ไป ขนาดนั้นเลยเหรออะไรอ่ะแต่พี่ไปเขารักหมาจริงๆเนาะมีการเดินทางวันนี้มันค่อนข้างเยอะใช่ปะทุกคนก็โอเคตัดสินใจกินข้าวเสร็จก็กลับที่พักไปนอนพอมานั่งคุยกันสักแป๊บนึงเหมือนวันนั้นอะวันแรกที่ไปอะมันมีแข่งบอลซึ่งไม่มีใครดูบอลเลยยกเว้นพี่ไปคนเดียวที่ปั้นก็คือไปคนแรกเลยปั้นแบบพี่ๆคะขอตัวนะคะเลยปั้นจะไปนอนแล้วอะไรเงี้ยนี่ไปนอนคนแรกเลยก็ป๊อก ทุกคนอะเสียงดังมากว่าเลยแบบมันจะมีมีจะมีแบบพี่บาสคนเดียวแบบ ทุกคนเบาๆได้ไหมพี่อุ้ยแบบคุยกันเบาๆได้ไหมอะไรเงี้ยน้องปูนปั้นนอนแล้วซึ่งแบบปั้นอะคือตอนนั้นคือปั้นอะก็ได้ยินแหละแบบได้ยินเสียงดังแต่แบบไม่ได้อะไรใช่ไหมแบบเสียงดังก็นอนได้อะไรเงี้ยแต่ก็จะได้ยินเสียงพี่บาสขึ้นมา เบาๆได้ไหมแบบปูนปั้นนอนแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วแบบนึงพี่บาสก็แบบชะโงกหัวเข้ามาแบบชะโงกหัวเข้ามาแบบ ปูนปั้นนอนแล้วอะไรเงี้ยแบบเสียงดังอย่าเสียงดังแบบผู้ใหญ่เสียงดังแบบแบบอย่างเงี้ยปูนปั้นนอนแล้วปูนปั้นนอนแล้ว ก็สนุกดีน่ารักอะไรเงี้ยพี่บาสก็น่ารัก อ่ะวันที่สองอ่ะก็ต้องเป็นปั้นอยู่แล้วที่ตื่นมาคนแรก <laughs> เพราะนอนคนแรกเนาะ plan อ่ะจะมีไป เกาะอีกเกาะหนึ่งที่ต้องนั่งเรือออกไปใช่ปะซึ่งความตลกอยู่ที่ว่า พี่บาสอะไม่ยอมถ่ายรูปให้พี่อุ้ยเพราะว่าพี่อุ้ยแต่งตัวโป๊แบบพี่อุ้ยแต่งตัวโป๊ไปพี่บาสแบบนี่คือศิลปิน save ผู้จัดการนะงงปะแบบพี่อุ้ยแต่งตัวโป๊ไปไม่ถ่ายรูปให้แบบเล่นงอนเล่นแบบไม่เอาไม่ถ่ายดึงลงมาหน่อยดึงลงมาหน่อยแต่งตัวดีๆอะไรเงี้ยงงปะงงเป็นว่าก็งง
เอาละค่ะ แต่งตัวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ดิฉันก็เสร็จเป็นคนแรกเลย เรียกว่า <laughs> สวยในธีมสีฟ้าใน Day สองนะคะ เอาเป็นว่าแอบไปดูคุณอุ้ยแล้วก็น้องปูนปั้นแต่งตัวแต่งหน้ากันดีกว่า นี่ แอบมาดู ก็คือสามคนนี้เขาก็จะนอนด้วยกันอะเนาะ แต่ว่าฉันก็คือนอนคนเดียวจ้ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่
เกาะหมากรีสอร์ทกำลัง on the way ไปเกาะขาม
จะบอกว่าแบบสวยมากข้างหลังนี้คือแบบสะพานยาวไปถึงนู่นเลย
ตรงนั้น
เราจะมาถ่ายรูปกันก่อนที่เราจะขึ้นไปเกาะ
เรา ใส่เสื้อผ้าตรงธีมกันสุดๆ
ขามเนาะ เฮ้ยมันสีมันแบบ มันจ้อแจ๊ะ
ใช่สีน้ำเงิน
ไปไปดูกันการถ่ายรูปของเรา นี่สามพี่น้องกำลังถ่ายรูปกัน ไหน
แล้วก็พอไปถึงเกาะใช่ปะ number one เตรียมผ้าปูแบบเตรียมผ้าปูเพื่อไปถ่ายรูป เตรียม prop ไปถ่ายรูป พี่เว้ยก็คือเตรียมชุดไปเปลี่ยนด้วยชุดว่ายน้ำ น้ำใสแบบ ใสมากๆ
เอปิดจบ day สองของเราเลยแล้วกันนะคะ เล่าถึงความรู้สึกวันนี้ทำอะไรกันไปบ้างคะคุณป้าน
วันนี้ปูนปั้นได้ถ่ายรูปให้พี่ๆแล้วพี่ๆได้ถ่ายรูปให้ปั้นแล้วป้าก็นอนนอนแบบนอนนอนอาบแดด
ถือว่าเป็นเกาะที่แบบอยากแนะนำปะ
แนะนำแนะนำเลยเพราะว่าทรายนุ่มมากทรายขาวแบบเหมือนผงแบบผงนมอ่ะ
เออ อ่าอ่าอ่าพี่บาสพี่บาสมานี่สิพี่บาส day สองของเราไปเกาะอะไร
พี่มารีวิวแล้วรีวิวแล้ว
ไปไปเกาะอะไรไปเกาะอะไรมา
รีวิวแล้ว
รีวิวรีวิว
รีวิว
เกาะเกาะ
เร็วเกาะเกาะ
แล้ว
ขามครับ
เกาะเกาะให้อะไรเรามา
เกาะขามโอเค
ให้แล้วมาเร็วเร็ว
เกาะอะไรให้มาหัน
เกาะให้เรามา
เร็วเร็ว
หลังหันหลัง
แวบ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 เดียวแวบเดียว
หันหลังเร็วไปแป๊บเดียวแป๊บเดียวเร็วเร็ว
หนึ่งสองสาม
แวบเดียว เกาะให้เรามา
เอ
เสื้อขาดเสื้อขาดเสื้อขาดอ่ะสนุกไหมสนุกไหม
สนุก
โอเคอ่ะพี่อุ้ยสุดท้าย
บอกให้อันนี้มา
ได้รูปมาเซ็กซี่ปะ
เลือดออก
แลกกับความสวยงาม
เซ็กซี่
เอาเป็นว่า day สองของเกาะหมากที่วันนี้ไปเกาะขามก็เอาเป็นว่าจบประมาณเท่านี้ก่อนละกัน
ไม่ยังยังจบไม่ได้
เพราะ
พี่ไปยังไม่ได้เล่าวีรกรรมตัวเองเลยไปทำอะไรไว้
ก็คือฉันนะก็ไม่คิดว่าฉันจะเปียกแต่ว่าฉันก็รู้สึกว่า ฉันตกต้นไม้แล้วก็ลงทะเลตุ้มเลยเอาเป็นว่าแบบ
ไม่ใช่ตกธรรมดาต้นไม้หัก
แต่มัน จบจบจบเอาแค่นี้แหละ
อ่ะวันที่สามวันที่สามว่าลืมตื่นตาขึ้นมาก็เหมือนจะเป็นคนแรกอีกเช่นเคยวันนี้เรามีแผนหลายอย่างมากก็คือมีไปประมาณ สองถึงสาม เกาะเกาะไปไปประมาณ สองถึงสาม เกาะนะครับ
สวัสดี Day สามนะคะสำหรับ DIFF.ENT Outing จะบอกว่าวันนี้ก็เป็นวันที่แป๊บแป๊บเฮ้ย ไอ้หนุ่มตกใจมากกำลังอัดคลิปแล้วคืออะไรมาทำอะไรจ๊ะ
พิษก้าวไงเสื้อมันรัด
เฮ้ยไหนไหนไหนหัวไหล่หัวไหล่หัวไหล่แบบหัวไหล่แบบกลมยังหัวไหล่กลมยัง
ไม่มี
โอ้
มีแค่นี้เอง
เท่านี้เหรอ
มีแค่นี้
จะมีเพิ่มไหม
อยากมีเพิ่มอยู่เหมือนกัน
เออกินถึงหรือเปล่า
กินไม่ถึงหรอกจนแบบว่าต้องกินโปรตีนเพิ่ม
เออเอ้ยวันนี้ลุคนี้หรอหรือว่าไง
ไม่เราใส่ชุดนี้ไปถ่ายรูปก่อนครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปอีกชุดหนึ่งเพื่อไปข้ามเกาะ
ให้ฟังหน่อยวันนี้จะไปไหนกัน
วันนี้เราจะไปเกาะแหลม
ก็ก็เกาะแหลมคืออะไรวะ
เอามันคือเกาะอะไร
เกาะขาม
ไม่วันนี้
วันนี้เกาะขามไม่หรอ
เมื่อวานไง
ออกเกาะกระดานด้วยอะ
เออวันนี้ไปเกาะกระดานกับไปอะไรแหลมๆสนสน
แหลมสน
ร้านเหมือนเราชื่อร้านอาหารสักครู่นะครับ
ฉันเลิกว่าการที่แบบพวกเธอแต่งตัวเหมือนกันไหนๆพี่บัตรดูเสื้อใส่เอ้ย
เอ้ยเราไปแหลมสนแล้วก็เกาะกระดานเสื้อเซ็กซี่ปะนี่ดูดิ
เออ
นี่
แบบเป็นพี่น้องกันที่แบบเลิศ
เดี๋ยวให้พี่บาถ่ายรูปให้
เริ่ม Day สามอย่างเป็นทางการค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเออ หันหลัง หันหลังให้แดดเหรอ เอาเป็นว่าเริ่ม Day สามอย่างเป็นทางการค่ะ
เย้ เดย์สามเป็นทางการ
ชุดๆก็จะออกแนวไม่เป็นไปในทางเดียวกันเท่าไหร่แต่ก็
ใช่วันนี้
เดี๋ยวเราจะไปเกาะกระดานกันนะฮะในวันนี้เมื่อวานไปเกาะขามวันนี้ไปเกาะกระดานซึ่งเกาะกระดานของเราจะมีน้องกวางด้วยใช่ไหมพี่บาสพี่ปูนปั้น
ใช่กวางตัวเท่าหมา
เออเอออันนี้ที่ฟอนต์ขอบอกไปจริงๆว่ากวางตัวเท่าหมาเพราะว่าแบบตรงนั้นไม่ค่อยมีอาหารเดี๋ยวไปดูว่ากวางตัวเท่าหมามันจะเป็นยังไงนะจ๊ะไปกันไป
กวางตัวเท่าหมา กิจกรรมที่เราจะไปทำที่เกาะฝั่งนู้นนะครับก็คือ ถ่ายรูปกับต้นไม้เดี่ยวต้นไม้เอ็นเขาบอก แล้วต่อไปก็คือเดินข้ามเกาะแล้วก็มีถ่ายรูปกับต้นไม้หนึ่งอันแล้วก็ไปดูกวางที่ตัวเท่าหมาซึ่งวันที่สามเนี่ยเราจะไปเกาะกระดานเราจะไปเกาะกระดานกันซึ่งการไปครั้งเนี้ยเรือเล็กเล็กกว่าเดิมอีกวันที่สองอ่ะที่เราไปเกาะเกาะขามใช่ปะมันเป็นเรือขนาดกลางที่แบบยังพอไม่น่ากลัวขนาดนั้นในมุมมองของปันซึ่งเกาะกระดานอ่ะทีเนี้ยน่ากลัวละวันที่สาม น่ากลัวแบบ ว้าวมันจะมีตัวอะไรขึ้นมาผมมาจากน้ำไม่น่า
และนี่นะคะเรากำลังจะเดินทางไปที่เกาะกระดาน หลังจากที่เรา กินข้าวเสร็จนะคะเรียกได้ว่าอร่อยมากแล้วก็กำลังเดินทางไปซึ่งใช้เวลาแป๊บเดียวเองเห็นเห็นแบบว่าเกาะอยู่แค่นี้นะ
ใช่ มัน
นะฮะ
มันใกล้ขนาดที่กวางเดินมาได้อะทุกคน
เอาไว้น้ำไว้น้ำ
เออนั่นแหละ
ไหนพี่บาสเป็นยังไง นี้นะคะเราก็ถึงที่เกาะกระดาดแล้วนะคะคือพูดผิดกันมาเกือบทั้งคลิปคือชื่อนี้คือเกาะกระดาดนะเพราะว่าเมื่อกี้ถามแบบพี่ๆชาวบ้านเขาบอกว่าที่เรียกว่าเกาะกระดาษอะเพราะว่ามันแบบมันแบนเหมือนกระดาษเลยอะไรอย่างงี้เนาะไม่ใช่เกาะกระดานนะฮะเกาะกระดาดคือจะบอกว่าสวยมากแล้วก็แบบสงบคือยังเป็นพื้นที่ที่ยังไม่มีน้ำจืดแล้วก็ไม่มีไฟฟ้าใช้คือจะต้องแบบปั่นไฟเองหรือว่าหาแหล่งน้ำเองอะไรเงี้ยหรือเอามาจากเกาะใหญ่นะคะก็เดี๋ยวไปดูกันเพราะวันนี้เราจะได้มีการไปทัวร์ด้วยรถแบบแทรกเตอร์เออเขาจะขับทัวร์แบบรอบเกาะเลยเดี๋ยวไปดูกันจะสนุกสนานแค่ไหนไปกันจ้าละขึ้น รถแล้ว มาเลยมาเลย มาเลยไหมพร้อมไหมฮะบาสพร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ โอ้พูดให้หน่อยก็ได้พร้อมครับ พร้อมครับ น้องกวางของแท้นะจ๊ะ ไม่ใช่กวางสตาฟนะ ถึงจุดเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะพี่มาส่งเรียบร้อยแล้วนะจุดตรงนี้เราต้องไปถ่ายอะไรบ้างคะแบบตรงนี้ที่เขาถ่ายกันมะพร้าวเอ็นเดี๋ยวเราพาไปดูกันมะพร้าวเอ็นเป็นยังไงใช่ไหมพี่บาส
เป็นอย่างนี้
โอ้โหกล้ามกล้ามกล้าม ยังไงเอ็นยังไงเอ็นยังไง
นี่
ไปไปเถอะเสียเวลาแล้วคนดูไม่ได้อะไรเลยเนี่ย วันที่ไม่คิดว่าจะเปียกก็เปียก
มัน
โอ้ยผีเสื้อ
มัน
ราชินีรองเท้าส้นสูงอย่างเงี้ย
เขาคิดว่า
อันนี้เป็นนักสู้รองเท้าส้นสูง
มันก็จะมีสปอตที่นักท่องเที่ยวต้องไปกันก็คือต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวที่มันแบบ งอยื่นแบบยื่นออกไปทางกลางทะเลใช่ปะซึ่ง พี่ไป พี่ไปแกล้งแกล้งแค่เนี่ยเดี๋ยวกูจะให้กูไม่ตกต้นไม้แต่ว่าเดี๋ยวกูจะไปเต้นบนต้นไม้อะไรเงี้ยแต่แบบจะไม่ตกเขาแบบอู้อู้อะอะอู้อะอะอู้อะอะบนต้นไม้ สักพักตกตกจริงตกแบบตกตุบไม่แล้วคือก่อนตกอะป้าบอกว่าพี่บาสพี่บาสถ่าย
ได้แล้วปะ
แบบถ่ายคลิปไว้ด้วยนะถ่ายคลิปพี่ไปแบบเต้นบนต้นไม้ไปด้วยนะป้านอป้าแบบ
โอ๊ยเจ็บหลังอ่ะ
มันแบบพี่ไปตกแน่ตกแน่ๆอย่างเงี้ยแต่แบบก็ไม่ได้อยากให้ตกมาแต่รู้ว่าต้องตกแน่ๆอ่ะเผื่อจะได้มีฟุตไงจะได้แบบตลกที่เขาตกจริงแล้วเอาหลังตกแบบ วันนั้นคือยังไม่ได้คือทุกคนยังไม่ได้ถ่ายรูปแล้วพี่ไปตกตกตุบตุบแรกแล้วทุกคนแบบหันพร้อมกันว่าแบบ พี่ไป ปั้นอะไรพี่ไปทุกคนหัวเราะ ที่เหลือหัวเราะกันหมดเลยแล้วตุบแล้วเป็นแบบปั้นปั้นหันไปเป็นช็อตที่มันแบบตกพอตกตุบใช่ปะพี่ไปเอาหลังลงเห็นแบบคาตาตุบเขาไม่โอยเขาแบบแต่เขาแบบเป็น feel อย่างเงี้ยทุกคนแบบตกตุบเนี่ยโทรศัพท์ Samsung Galaxy เอ ยี่สิบสอง Ultra อยู่ในมือของเขาตกตุบปุ๊บทุบอย่างเงี้ยเลยแบบโยนแบบล่อนโทรศัพท์ออกไปแบบโทรศัพท์ฉันงานของฉันอยู่ในนั้นทั้งหมดโยนแบบเฟี้ยง ตุบ ชีวิตฉันจะไม่เป็นไรแต่โทรศัพท์ฉันห้ามเป็นตุบปุ๊บโยนโยนเลย โยนอย่างนี้เลยแล้วก็พอโยนเสร็จปุ๊บ ภาพแบบทุกคนภาพมัน slow มากเลยอะเพราะโทรศัพท์มันแบบเนี้ยหมุนแบบหมุนติ้ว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 โป๊ะอย่างเงี้ยคือเขาพอเขาตกปุ๊บเขาโยนเลยอะ แล้วก็เป็น feel แบบโอ้ย โอ้ยแบบเขาเขาก็เขาเหมือนแบบเขาก็ลุกไม่ได้ใช่ไหมเขาก็นอนแบบนอนไปกันหาดไง โอ้ยแบบ โอ้ยโอ้ยสักพักหนึ่งคลื่นซัดต่ออีกรอบหนึ่งตูบโอ้ยตูบโอ้ยโอ้ยตูบก็คือโอ้ยตรงนั้นอะแล้วก็ขึ้นแบบพี่ไปแล้วป้าก็ต้องเดินเดินไปลากพี่ไปลากแบบลากอย่างเงี้ยลากจริงๆลากลากพี่ไปขึ้นมาแบบให้มันพ้นน้ำมาแบบไหนๆก็เจ็บแบบขอเจ็บแล้วไม่น่ารำคาญได้ไหมเจ็บไปก็โอยไปเพราะว่าคลื่นมันซัดมันทำอะไรไม่ได้มันนั่งหงุดหงิดอะไรเงี้ยก็เลยไปลากพี่ไปขึ้นมาแบบพี่ไปไหวไหมอะไรเงี้ยพี่ไปไหวไหมพี่ไหวพี่ไหวปูนปั้นพี่ไหวปูนปั้นแต่ลุกไม่ขึ้นนะแต่แบบพี่ไหวโอ๊ยพี่ไหวโอ๊ย <laughs> แล้วก็แบบโทรศัพท์พี่เป็นอะไรไหมแตกหรือเปล่าอะไรเงี้ย แบบว่าไม่เป็นไรดีแต่ก็คือพังเลยนะเพราะว่า เหมือนแบบน้ำมันก็ ไอ้น้ำกับทรายน้ำเกลือแหละเข้าใจว่าถ้าน้ำปกติคงไม่ได้เป็นอะไรแต่แบบเนี่ยมันเป็นแบบน้ำทะเลเนาะแล้วมันคงมีทรายมีฝุ่นอะไรเงี้ยเข้าไปพร้อมแล้วมันก็แบบ เหมือนลำโพงไม่ดีแบบสัญญาณไม่ดีไปเลยอะไรเงี้ยแบบเขาก็เซ็งเขาก็เซ็งละทุกคนเริ่มยมก็คือ นั่งเรือกลับถึงเกาะถึงถึงเกาะถึงเกาะหมากแล้วใช่ปะก็เข้ารีสอร์ทเข้าห้องพักทุกคนก็แยกย้ายเปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้าสุดท้ายเราก็เหมือนแบบไปคลับที่ ไปคลับที่ที่ฟอนแนะนำอีกแล้วพอไปถึงคลับอันนั้นอะ mood mood and tone ร้านดีมากร้านเปิดเพลงดีมากทุกคนทำกิจกรรมของตัวเองใน part ที่อยู่ด้วยกันเนาะก็มีการพูดคุยกันบ้างแบบ ดื่มละแอลกอฮอล์มันก็เริ่มเข้าละมันก็แบบทุกคนก็เริ่มแบบ เริ่มพูดคุยกันออกรสมากขึ้นแล้วก็สนุกสนานกันมากขึ้นแต่แบบก็ยังว่าที่คลับนั้นน่ะก็ยังไม่มีใครมีแค่นักท่องเที่ยวคู่รักชาวต่างชาติแค่หนึ่งคนเอ้ยหนึ่งคู่เท่านั้นพอจบจากปาร์ตี้นั้นเสร็จ จากคลับนั้นเสร็จก็กลับกลับมาที่รีสอร์ทใช่ปะก็เนี่ยมานั่งกินต่อเหมือนเดิมก็นั่งนั่งนั่งพูดคุยนั่งพูดคุยนั่งพูดคุยป้าหนีไปนอนคนแรกอีก <laughs> ทุกครั้งในทุกวันแต่วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายใช่ปะที่แบบ ปั้นก็ late ขึ้นมาหน่อย late ขึ้นจากปกติอะไรเงี้ยประมาณปกติป้าจะแบบเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยก็ไปละก็จะหนีละก็แบบพี่ๆครับไปนอนแล้วเลยเมื่อคืนวันนั้นถ้าจำไม่ผิดประมาณแบบตีหนึ่งตีสองเลยอะก็จบวันที่สามไม่มีอะไรมาก อ่ะเข้าสู่วันที่สี่วันสุดท้ายที่เราจะต้องกลับป้ากระตือคนแรกเหมือนเดิมถ้าคือวันนี้ทุกคนก็คือไม่ได้มีแผนทำอะไรแหละ ก็ปล่อยใจก็คือตื่นมาอาบน้ำไปกินข้าวไปกิน breakfast ที่ของรีสอร์ทกลับมาก็อาบน้ำแต่งตัวเก็บข้าวเก็บของอะไรเงี้ยก็คือเริ่มเก็บของกันตั้งแต่แบบคืนที่สามแล้วแหละจริงๆแล้วอ่ะ
และนี่คือ day สุดท้ายของเรานะคะกำลังจะกลับขึ้นฝั่งแผ่นดินใหญ่นะคะเอ่อพี่บาสพี่บาสพี่บาสหลบหลบแดดเหรอ
เริ่มใจเริ่มใจ
คือวันนี้แบบอากาศดีมาก คือจะบอกว่าอากาศดีทุกวันทั้งวันแล้วก็หลาย ๆ วันด้วย แล้วดิฉันก็รับบทคนท้องเหรอ วันนี้ก็ถือว่าขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามตั้งแต่ day แรกจนถึง day สุดท้ายนะคะ ก็ติดตามทริปของชาว DIFF.ENT ไว้ได้เลยเนาะว่าแบบเราจะไปที่ไหนกับผมไปเที่ยวกับผู้จัดการเอาเป็นว่ารอบหน้าจะเป็นยังไงให้เด็ก
ใช่ครับ
ๆ ฟังหน่อย
เราติดตามชมได้เลยโหวตด้วยว่าอยากให้ไปเที่ยวภูเขาเที่ยวทะเลต่างประเทศ
พี่บาสไปเที่ยวไหนดี
บ๊ายบายครับ
พี่บาสอยากกลับสวรรค์ไหม
อยากกลับสวรรค์ <laughs> อยากกลับสวรรค์ต้องไปดูอีก อี พี หนึ่งถ้าอยากกลับสวรรค์
ถ้าอยากกลับสวรรค์ต้องตายก่อน แต่วันนี้เราไม่ตาย เราคือผู้รอด บ๊ายบายค่ะ
โดยสรุปรวมทริปนี้แล้วก็จะเป็นทริปอยู่ประมาณ สี่วันสามคืนที่ค่อนข้างสนุกมากจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกมากที่ไปเที่ยวในครั้งนี้และไปเที่ยวช่วงนั้นด้วยเพราะว่าคนน้อยมากๆเลยครับทุกคนก็แนะนำนะแนะนำแนะนำให้ทุกคนไปจริงๆก่อนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ทุกคนควรจะไปเพราะว่าสวยทุกอย่างบรรยากาศดีคนบนเกาะน่ารักค่าใช้จ่ายราคาปานกลางค่อนสูงใน part ของการเดินทางแต่ของกินรู้สึกว่าสมเหตุสมผลสำหรับใครที่จะไปเที่ยวกับเพื่อนๆก็อยู่เป็นบ้านอยู่เป็นบ้านจะสนุกมากๆเลยนะครับก็จบไปแล้วสำหรับคลิป episode ที่ค่อนข้าง special มากๆเพราะว่าผมไปกับผู้จัดการถึงสี่วันอยู่ด้วยกันสี่วันแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยทุกคนมันแบบสนุกไหมก็เป็นเป็นรูปแบบใหม่ของคลิปผมไปกับผู้จัดการที่แบบไปนั่งมานั่งเล่าแล้วก็มี footage แทรกแทรกแทรกเข้ามาเนาะก็มีแบบข้อติชมหรือข้อติข้อชมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบแบบ ให้ป้ามานั่งเล่าแบบเนี้ยแบบ ให้มา recap มา wrap up ก็บอกกันได้ว่าเผื่อครั้งหน้าจะไปเที่ยวไหนหรือไปทำกิจกรรมอะไรอ่ะ จะได้มาเล่าให้ฟังหรือว่าชอบเป็นแบบ vlog เหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่ก็จะคงทำผัดผัดกันไปหรือว่าทำค่อยๆสอดสอดแทรกในรูปแบบใหม่ๆมาอย่างที่เคยสัญญากันไว้นะครับซึ่ง <coughs> เราจะ spoil ไปเลยไม่รู้ว่าคลิปต่อไปที่จะลงอ่ะมันเป็นคลิปผมไปกับผู้จัดการที่ไปรับปริญญาของปูนปั้นเองนี่ spoil เลยไม่รู้มันจะเป็นในรูปแบบไหนก็รอดูนะครับรอฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วสนุกมากๆเลยแล้วก็เหนื่อยมากๆแค่คลิปที่ป้ามานั่งเราก็ยาวมากแล้วนะหนึ่ง Footage ทั้งหมด สี่วันก็เยอะมากแล้วอีกหนึ่งก็ ต้องขออภัยคนตัดด้วยนะครับผมก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะขอโทษนะคะพี่แปงขอโทษนะครับ ก็ตัดคลิปออกมาให้ปั้นน่ารักน่ารักนะครับ นี่สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ปั้นด้วยนะครับผม อี พี หน้าเจอกันเลยรับปริญญาปูนปั้นที่เชียงราย จะมีตัวละครพิเศษใหม่ไหมนะจะมีใครไปส่งปูนปั้นไหมนะรอดูได้เลยนะครับ บ๊ายบาย